อุ้ยเชี่ย
ไหนดู โอ้ยปิดประตูปิดประตูปิดประตูตู้อยู่ไหนตู้ตู้ตู้อยู่ไหนตู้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 โอเคกูอยู่ตู้แล้วกูอยู่ตู้แล้วหลังตี 3เป็นเกม Roblox horror ที่ผมเนี่ยจะต้องมาไขปริศนาและเอาชีวิตรอดจากผีตัวสีดำในความมืด ซึ่งตัวเกมเนี่ยทำออกมาค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ผมก็เลยจะมาเอาชีวิตรอดนะ แล้วก็หาทางออกจากที่นี่ให้ได้ หากชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยครับ เอ้ยผมเกือบลืมบอกไปว่าคลิปนี้เนี่ยก็มีคำเตือนเรื่องเนื้อหาที่ไม่สุภาพนะ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับจบๆเอ้ยฝากเสื้อ5 Robux ด้วยนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ครับ เฮ้ยวะกูอยู่ในบ้านอะไรเนี่ย
จะรู้ว่า กูอยู่ห้องข้างๆมึงอะ
มันบอกว่า find a way to escape วะเราต้องหนีออกจากบ้านหลังนี้เหรอ เฮ้ย มีไฟฉายด้วยวะ แต่กูเก็บไปหมดเลยอะ
ได้ไฟฉายเหรอ
<laughs> เออ
มึงเดาเลยว่ากูได้อะไร
มึงไม่ได้เหรอมึงได้อะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงได้ลูกซองเหรอวะ แม่งไม่แฟร์เลยวะ
เออแต่ กูมีอะไรที่พิเศษกว่ามันหลบในตู้ได้ด้วยเฮ้ยมันคืออะไรฮะ
<laughs> มึงโอเคมึงรอบนี้มึงเป็นคนถือลูกซองอะโอเค
มีสองนัดกูมีสองนัด
มึงเป็นแมรี่เจนที่ถือลูกซองเหรอวะ
มีสองนัดเท่านั้น
ฮะ
เออกูมีสองนัดเท่านั้นี
ม สองนัด อ๋อ เปิดประตูยังไงอะอ๋อ เฮ้ย
มันล็อกมันล็อกมันล็อก
เฮ้ย มีไฟฉายด้วย
เออมึงเอาไฟฉายไปกูบ้างดิ
มึงอะถือปืน
เอาไฟฉาย
เอาไฟฉายให้มึงเหรอ
เออถ้ากูไม่เห็นกูจะยิง
เฮ้ย มายิงดิโอ้
โอเคเพื่อนกูเหมือนจะยิงพลาดมัน jump scare ก่อนอะ
เอาไฟฉายไป
ไม่ไม่ไม่มึงถือไว้แหละแล้วมึงบอกกูมึงบอกกู
เฮ้ย กูตัวแรงแล้วเนี่ย
ไม่ไม่หลังบ้าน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 
เฮ้ย มันไล่กูแล้ว ยิงมันดิ ยิงมันโดนเดี๋ยวกูไปแล้ว
เฮ้ย
กูไปแล้ว กูไปแล้ว
วิ่งวิ่งยิงกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
กูไปแล้ว กูไปแล้ว
กูยิงแล้วกูยิงแล้ว Allen กูยิงแล้ว
เฮ้ย กูเจอรถยนต์ กูเจอรถยนต์
โอ้
เฮ้ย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 ชิบหายแล้ว
โห
เฮ้ยไอ้บ้ามันมา
นั่น นั่นนั่น
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยมันไอ้บ้ามันไล่มึงอะเอามึงสองยิง เอามึงสองยิง
ผม
ไอ้บ้ามึงสองยิง ไอ้บ้า เออ
กูต้องการกระสุนเพิ่มไหม
ไอ้บ้ามึงอยู่ไหนไปกับกูดิเฮ้ย
ไม่มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ขึ้นแต่มึงเอาไฟส่องมันดิเฮ้ย
เอาไฟส่องมาเลย
มันอาจจะกลัวไฟ
กูเอาไฟอะไรกูส่องมันยังวิ่งไล่กูอยู่เลยเฮ้ย
กูด้ามปืนตบมันนี่มึง เล่นมึงตั้งแต่ออกจากบ้านเริ่มต้นเลยนะมึง
เออ เฮ้ย เปิดประตูรถดิ อ๋อ มันบอกว่าน้ำมันเราหมดนี่หว่า ลง
หมดใช่ไหม
น้ำมันหมดเราต้องไปหาน้ำมันว่ะ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยว objective
เหมือนเราจะต้องแบบไฟล์หากุญแจด้วยเพื่อที่จะออกจากที่นี่
ไปเฮาเจ็ด
โอเค เฮ้ย อะไรดำๆเมื่อกี้
ว่าวิญญาณเด็กเขมรอาฆาตให้
<laughs> วิญญาณเด็กเขมรนะครับ นี่ไปมันวิญญาณเด็กเขมรไปเร็ว ไอ้พาลูกซองมึงอะ
โอ้ยที่มัน
โอ้
สองนัดอย่างนี้
วิ่งวิ่ง วิ่ง
โอ้ my god โอ้ my god
กูเปิดไฟฉายใส่มันแล้ว กูเข้าไปไหนเข้าไปอยู่ในเต็นท์เหรอ ไอ้วาวิ่งไล่มึงอะ เออโอ้โห
อุ้ย มันตบเสร็จแล้วมันนินจา
เอ้ยเอ้ย ไอ้บ้า
หนีอะไรให้วะ
กูมีลูกซองแต่กูไม่มีกระสุนมีไฟฉาย เฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้ามันไล่กู
เดี๋ยวกูจัดการเอง
เอ้ยยิงมัน
นี่ไง
เอ้ยตายโอเคไหนวะ
โอ้ my god ผมกูไม่น่ายิงเลยมันควรกูคิดว่าวิทางที่ดีที่สุดคือปล่อยแรกอะคิดว่าลูกซองเนี่ยใช้ตอนที่เราหน้าแดงทั้งคู่อะ
ทำไมวิญญาณเด็กเขมรเขาถึงอาฆาตเราอะ
ทำไปทำอะไรครับอะไรหรือเปล่าล่ะ
ไปทำอะไรให้เด็กวิญญาณเขมรเอ้ยตรงนั้นมีบ้านเหรอเอ้ยแต่ในนั้นมึงมีตาว่ะเฮ้ยมึงรู้ไหมว่าหัวมึงนี่โดดเด่นชิบหายเลย
มันบุกเข้า อันนี้เหมือนต้องใช้อะไรไขออกอะค้อน
ต้องใช้อุปกรณ์วะ
เสียง
ทำไงอะต้องใช้อะไรมาต่อเข้าไปอะ
มึงมันต้องเอากุญแจที่มึงได้ไปไขอะไรสักอย่างกูว่ามันมี cooldown time ไว้แบบเราข้ามไปแล้วอะเออแล้วมันจะไม่โผล่มาอีกอะ
อ๋อ
เราควรรีบรีบทำอะไรเร็วๆอะมึงได้กุญแจมามันคือกุญแจอะไรอะ
น่าจะเป็น
ลองดูในช่องเก็บของมึงนะ
มันไม่ได้บอกกุญแจอะไรแต่บอกแค่ว่าเป็นกุญแจอ่ะ
ใช่ไหมงั้นเราก็รีบวิ่งเลย
เราไปขายดูก่อนแล้วกันอ่ะเปิดแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ยแต่ข้างในมีบ้านวะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่หลังต้นไม้อะไอ้เหี้ยมึงหลบ
หลังต้นไม้อะไรเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าไม่มี
ที่หลบเลยนะมึง มึงไม่เห็นเหรอมึงที่ตาแดงๆอะมันหลบหลังต้นไม้อะ
ไม่มีมึงบ้าไปแล้วอ๋อนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง จะหลังจริงด้วย
อ่ะเปิดดิโอเค
เออใส่เข้าไปไอ้
เฮ้ยมีของอยู่ข้างบนเหรอ
เขาเรียกว่า มอเตอร์รถอะมอเตอร์รถอะ
เฮ้ย เอาลงมาดิเฮ้ยมีกุญแจด้วยวะอ่ะ แล้วมึงแบกมอเตอร์ไหวได้ไงวะ
ใส่
<laughs> มึงแบกมอเตอร์ไหวได้ไงอะฮะมึงเก็บไว้ในช่องไหน
ใส่ เดี๋ยวไอ้ตัวกู ดูดิ
<laughs> โอ้โห
เราต้องไปอันนี้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ข้างหน้า
เฮ้ย
ไอ้บ้าวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเฮ้ยไอ้บ้าเด็กเขมรไล่กูแล้วโอ้ย
ยอมแลกนะยอมแลกสักหมัดหนึ่งไหม
ยอมแลกยอมแลก เฮ้ย
เออเออเออ
เฮ้ยใส่เข้าไปได้แล้วก็น้ำมันใส่ยังไงวะเนี่ย
ใส่เอนจินเข้าไปแล้ว ต้องใส่ฝาคืนด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เออ
ใส่ฝาคืนดิ
กูอยู่ประตูอันนี้แล้วโอ้โห
เห็นรถกูไหมเห็นรถกูไหม
สุดยอดสุดยอด เฮ้ยมันมีเด็กเขมรอยู่ด้านหน้า
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพุ่งชนแม่งเลยเฮ้ยแถวนี้มีบ้านวะ มันมีแบตเตอรี่ไหมวะ
โอเค อุ้ยเชี่ย
ไหนดู โอ้ยปิดประตูปิดประตูปิดประตู เข้าบ้านตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนตู้โอเค กูอยู่ตู้แล้ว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 
มันไม่หายเฮ้ยมันไม่หายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยกู
มันตบทีเดียวไม่หายแล้วไอ้รันไอ้เวรเลย
อ่ะเหรอโอเค กูได้กระสุนลูกซองแล้วมาดิ
กูว่ากูต้องแอบในตู้บ้างแล้วไอ้รันมึงลงมาด้านล่างเดี๋ยวนี้มึงลงมาด้านล่างเดี๋ยวนี้เอ้ย
ไอ้ว่าเสียงอะไรอ่ะ กูลงมาอยู่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง กูเผลอยิงไปสองนัดว่ะ
เป็นไงเป็นไง
ยิงมันตายไปแล้ว
ปิดประตูไอ้เหี้ยมันล็อกประตูได้อยู่มันล็อกประตูได้อยู่
ตู้ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้แม่งไงไม่มีของอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วพอมึง
โอ้ ลบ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 
ไอ้ร้านมันพังรถมึงเฮ้ย
อ๋อเหรอ เฮ้ย
ออกมาดิวะ
กูเจอกระสุนลูกซองแล้ว
ไอ้เหี้ยร้านมึงมาช่วยกูด้วย
ไอ้วามันอยู่ไหน กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น
มันอยู่กับกูเนี่ยหน้าบ้านมึง
นี่ไงเอ้ยกูเติมกูเริ่มเติมกระสุนเฮ้ยนี่ไงโอเค
โอ้ยเหี้ย
โอ้
มึงเหลือกี่นัด
โห engine พังเลยเหรอวะ
อลันด้านล่างกูมี repair kit กูได้แล้วเดี๋ยวกูไปซ่อม
โอเค
engine ออกมาดูแอนิเมชันกูซ่อมดิ
เออ โอ้โหหญิง
<laughs>
แกร่งนี่กระเทยแกร่งนี่วะ <laughs> นี่มันกระเทยแกร่งนี่ โอ้ นี่เรามา
เฮ้ยเราจะได้แล้วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มันจงใจหรือเปล่าก็คือแบบให้รถพังแล้วแบบทุกอย่างก็เตรียมพร้อมเพื่อให้เราได้มาซ่อมรถวะโอเคไม่เป็นไรกูมีประสบการณ์อยู่แล้วเราอยู่ที่นี่ทำไมเราไม่ถึงรู้พื้นที่วะไอ้วะ
มึงแน่ใจว่าลงถึงใหญ่มึงเหมือนขึ้นเนินขึ้นไปยังไงไม่รู้
เอ้ยมันอาจจะเป็นขึ้นเนินเพื่อที่จะแบบอันนี้ไงไปถนนใหญ่ไง
อันนี้เนินเกินไปเนี่ยขึ้นมาสูงมากเลยเนี่ยมีซ้ายกับขวาใช่ไหม ไปลองไปขวา
ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวาร้ายอะ
น้ำมันหมดเหรอ
เอาเฮ้ย
ไม่
น้ำมันหมดนี่
โอ้โหน้ำมันอะไรว่าแดกเร็วจัง
อ๋อดูดาวเหรอฮะ
เออไปไปไม่ดูดาวหอดู
หอเฝ้าระวัง
เออหอเฝ้าระวังนี่พวก ranger เขาอยู่อะไอสมองดีตัวไหนมันเอาโค้ดมาล็อกขวานแค่ขวานเดียววะเฮ้ย
อืม
มันบอกว่าเราต้องไปหา ไปหาโค้ดจากเศษกระดาษที่ radio station อะสถานีวิทยุอะ
เฮ้ยแต่มันมีตัวอะไรกำลังวิ่งขึ้นมาหาเราอะ
เราอยู่ข้างบนอะ
ชื่อมันว่าอะไรอะเฮ้ยมันเข้ามาหากูเนี่ย
รันมันขึ้นมาแล้ว รันมันขึ้นแล้ว ไอรันเหมือนจะมีตัวด้วยโอเค
แม่งเอ้ย เราอยู่ตรงไหนวะเราอยู่ตรงอะไรนะเฮ้ย
มันขึ้นมาอีกแล้วรัน โอ้โห
แล้วมึงไม่ยิงให้กูเฮ้ย
เกือบแล้วมึง
กูจะตาย
กูอยู่ด้านนอกเฮ้ยกูไม่มีมุมยิงเดี๋ยวกูเฝ้าระวังให้อะ
tunnel ก็คือตรงนี้อันนี้คือ warehouse ที่เราไปเจอตรงนี้แล้วเราขึ้นมา เราอยู่ตรงนี้ lookout tower
กูว่าอยู่ตรงนี้นานไม่ได้ รันที่มึงบอกว่าลงเขาไปแล้วมันมีทางออกด้านซ้ายอ่ะกูไม่มีช่องเดียวแล้วอ่ะ
ยินดีด้วยผีเขมรแม่งพังรถเราไปแล้วอ่ะ
แม่งไม่มีเทคโนโลยีอะไรมึงคว่ำรถทิ้งกู ก็ ลันไอ้เหี้ย ไปไปลันลันไป
กูสตาร์ทรถอยู่
เออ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 มัน
ไปดิเฮ้ยแม่งเอ้ยผี
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง
เขมรแม่งเฮี้ยนจริงๆ
พังพังพังโอ้ย ร้านมันวิ่งมาแล้ว what the fuck
โอเคกูกำลังไปอยู่เฮ้ยผีเขมรมันเฮี้ยนเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น
รถมันกากเฮ้ยรถมันกากเฮ้ย radio station วะ
ปีเขมรมันเกี่ยวนี่นี่นี่ เออเออ จอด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 อย่างนี้เลยนะแล้วกูจะเข้ายังไงเฮ้ยมึง <laughs> What the fuck
<laughs> มีน้ำมันเอ้ย2577ว่ะ2577นะไม่จำเป็นต้องเก็บกูเก็บถังน้ำมันไปก็ได้
เหมือนประตูก็จะพังนะเหมือนต้องซ่อมประตูด้วย
ช่างแมงเฮ้ย7โอเคไป
Panel room ไปเราต้องกลับไปจุดเริ่มเราเลย โอ้โหฝนตก
เฮ้ยทำไมฝนตกเฉยเลยเฮ้ย
เชี่ยแล้วมองเห็นยากขึ้นด้วยดิ
Get in the car Get in the car ขึ้นมารถแดงขึ้นรถใช่ไหมกูไปละ
ยังยังยัง
กูไปละกูไป กูไปละ เราขึ้นมาแล้วนี่เฮ้ย
ไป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 
เฮ้ย เฮ้ยเราติดอะไรวะ
วิ่งดันวิ่งดันไอ้ Allen วิ่งดันเดี๋ยวกูดันอยู่กูดันอยู่
เฮ้ย
กูดันอยู่
เดี๋ยว กูช่วยดัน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 เลยช่วยดัน
ไม่ได้เดี๋ยวกูเข้า
ครับเออเออเออ
ได้ได้ได้ กูลงกูลง
โอเคโอเคโอเคขึ้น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  ไปเลย
ไปเลย
เฮ้ยกู
พยายามเออเออถูกถูกถูก
ถูกใช่ไหมถูกใช่ไหม
ถูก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 ออกซ้ายออกซ้าย
โอเคออกซ้ายออกซ้ายโอเคโอเค
เออเออ เออตรงไปตรงไป
ตรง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 โอเค ตรงตรงตรง
เออ เออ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 ตรงไปตรงไป
โอเคโอเค
เออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อ เฮ้ยช่วยกัน
เออเออช่วยกันซ่อมช่วยกันซ่อม
<laughs> ช่วยกันซ่อมช่วยกันซ่อมนี่ไงนี่ไงว่าแต่ทำไมเราไม่ใช่ตีเราแบบถีบเข้าไปวะ
ปืนยิงก็น่าจะได้นะ
เราก็ใช้แบบไม้แบบพังเข้าไปได้ไม่ใช่เหรอแล้วเราเข้ามาแล้วมันมีกระสุนปืนด้วยวะ
มันคืออะไรที่เนี่ย เฮ้ยแบ่งกูด้วยดิไอเวน
<laughs> กูใช้ไปหมดแล้ว
โอ้ยเวนเลย
เฮ้ยทำไมมันบอกว่า pick up เกียร์
เหมือนเราต้องกลับไปที่เดิมนะวะตรงนี้น่าจะหมดแล้ว
เฮ้ยแต่แบบเด็กเขมรมันอาฆาตเรานะเว้ยโอเคช่างมันเถอะน่าจะต้องไปตรงท้ายใช่ปะ
กลับไปเดิม เออเออตรงท้ายอ่ะ ไอจุดที่เรายังไม่ไปน่าจะใช่ตรงนั้นแหละ
โอเค คิดว่าผีเด็กเขมรมันจะไล่เราเยอะไหม
โคตรแม่งเลยดิเหมือนในหนังเรื่องนั้นอ่ะชนแล้วเด็กกิ้งอ่ะ
<laughs> ชนแล้วปิวไปเลยใช่ไหม
เออกิ้งไปตามถนนอ่ะ
คิดว่าแบบผีเด็กเขมรตอนท้ายมันจะเยอะไหมน่าจะแบบวิ่งไล่เลย
มันน่ามาเป็นฝูงอ่ะเหมือนไอ้หนังเรื่องนั้นที่เราเคยดูอ่ะ
อ๋อ
หนังเรื่องเวพอนอ่ะไอ้ท่าวิ่งนารูโตะอะ
<laughs> เด็กวิ่งเป็นนารูโตะเลยใช่ไหมเฮ้ย
เนี่ยถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยน่าจะตรงนี้โอ๊ย ได้ตรงนี้แหละ
เราต้องลงแบบชิง
เคเบิลคาร์นี่ไง
เราต้องลงชิงช้าสวรรค์เหรอวะ
อ่า ชิง ชิงสวัสดิ์ อ่ารถเขาเรียกว่าอะไรวะ
ใส่ตรงไหน โอ้ยผีมาหนีไง
อุ๊ย นี่ไง
เออ
เออ
เฮ้ยนี่ไง
อะไรมี สายใช่ไหม
โอเคใส่เข้าไปแล้วขึ้น
Let's go man let's go
โอเค เราหนีที่นี่สำเร็จแล้ว
หนีไป แล้
You start เอาอะไรเอา
ว
cable car is begin to move ขอบคุณสำหรับการเล่น
เอออยู่กลางทางอ่ะแล้วไม่มีที่ลงอะโดดลงไป
เคแบบนี้มึงเต็ม10ให้เท่าไหร่
ถ้าไม่เอาอะไรมากกูให้7
ให้ 7ใช่ไหม
ก็ถือว่ามันใช้ได้อยู่
ใช้ได้
มันมีอะไรให้ทำอะ
ใช้ได้กว่าไอ้แบบนั้นใช่ไหม